Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat.
เป้งกราบสวัสดีครับ ใครดูอยู่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของเอกแคมปิ้งนะครับในช่องเอกแคมปิ้งนั่นเองนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับใครดูคลิปนี้อยู่ก็คงจะ เกิดในเรื่องของพายุบ้างลมอะไรบ้างนะครับมงไปประปรวนไปนะครับก็อยู่บ้านเป็นหลักนะครับตอนนี้ใครไม่มีกิจธุระไปไหนไกลๆก็อยู่บ้านนะครับเพื่อเป็นการไม่เผชิญโชคกับระหว่างมีเรื่องฝนฟ้าคะนองแล้วก็น้ำท่วมนะตอนนี้น้ำท่วมเยอะมากนะครับดูข่าวแล้วก็เซ็งนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวในเรื่องของบ้านเราเองนะหรือว่าข่าวต่างประเทศนะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับก็อยู่ในช่วงที่เขากำลัง พาคนไทยนะครับกลับมาจากนะต่างประเทศนะครับที่มีการสู้รบกันนะครับตรงฉนวนกาซานะ ก็ขอให้ปลอดภัยมากกว่า แล้วก็กลับบ้านได้เยอะขึ้นนะครับแต่มันก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามีการสูญเสียไปแล้วนะเอกก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับผู้สูญเสียนะครับ อยู่ในช่วงที่ว่าไป จากคลิปที่แล้วนะผมไปตรงตลาดรำพยามานะอันนั้นก็เป็นสถานที่ที่สามารถจอดรถพัก ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนบุคคลหรือว่าเป็นรถท่องเที่ยวนะครับรถทัวร์อะไรก็ไปลงได้เลยนะครับ <laughs> การท่องเที่ยวของเขาตรงนั้นรัฐตรงนั้นรับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าสามารถรับได้เพราะว่ามีการกระจายนักท่องเที่ยวไปไม่ว่าจะการเที่ยวในเรื่องของ ไปกราบนมัสการพระประธานในอุโบสถนะครับหรือว่าไปกราบหลวงพ่อนะครับที่มีการอนุโมทนาอยู่นะครับเพื่อเป็นการต่อบุญต่อกุศลก่อนที่เราจะเดินทางไปต่อนะก่อนกลับก็ไปก็แวะลงตรงตลาดนั่นนะครับตลาดลำพญามีทั้งหมดสามโซนนะครับโซนเป็นพวกของใช้พวกเครื่องเสื้อผ้าหรือของใช้อะไรที่ไม่ได้ต้องมีมันต้องมีความสะอาดนะแล้วก็โซนที่สองคือในโซนกลางนะครับเป็นในเรื่องของผักผลไม้นะก็อยู่ในโซนกลางแต่ถ้าใครจะหิวขึ้นมานะก็ลงไปตรงแพเลยนะครับอันนั้นเป็นโซนที่สามนะครับก็เดินยาวๆนะครับผมไม่ได้วัดด้วยนะแต่ว่าดูกะระยะสายตาแม่งหลายร้อยเมตรอะเอายาวๆเลยล่ะ โอ้โหซื้อกันไม่ไหวไม่ไหวเดินสักรอบนึงก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราจะซื้อกลับบ้านนั้นอันไหนควรจะขนออกไปงั้นอ่ะตังหมดกระเป๋าแล้วของมือไม่พอถือแล้วครับเยอะจริงๆไปตอนนี้ผมอยู่ที่ แม่น้ำท่าจีนนะครับ แม่น้ำท่าจีนนะครับของทางเส้นสุพรรณบุรีนะ สวยทีเดียวนะครับอันนั้นมีอ่าสวิตเซอร์แลนด์ซะด้วยนะ <laughs> เอาสิเอากับเขาสิอ่านี่ก็มีองค์พระอยู่ติดกับทางแม่น้ำท่าจีนนะครับอ้าวทำบรรยากาศก็อย่างที่ผมเห็นนี่แหละคือเขาจะ ให้ feel เหมือนว่าเรามาเที่ยวในการท่องเที่ยวนะ เออทำให้มันเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็จะมีทางอุโบสถแล้วก็มีหลวงพ่อทันใจทางนู้นเดี๋ยวพาไปชมตรงนู้นอีกทีนะรอบๆอุโบสถแล้วก็พาไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นนะ ตรงนี้บอกก่อนนะครับว่า จุดประสงค์หลักเลยเนี่ยของทางการบูรณะก่อสร้างวัดเนี่ยคงเป็นในเรื่องของ การที่มีการผู้บริจาคก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะ แต่คงจะ ไม่ได้เอ่ยชื่อนะเพราะว่าเขาอันนี้ต้องขอประทานอภัยจริงๆครับข้อมูลผมจะต้องไปอ่านอีกรอบหนึ่งผมก็บอกคร่าวๆมีการ อย่าไปอ่านชื่อตรงนู้นนะ <laughs> ตัวนี้บอกคร่าวๆตรงนี้ก่อนแล้วกันมีการถวายที่ดินมานะครับก็หลายไร่กันทีเดียวนะครับแล้วก็ ฝ่าจะเริ่มมีการจดจัดตั้งแล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มีการสร้างเจดีย์ให้กับผู้ใจบุญนะอยู่ข้างๆวัดนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะตอนนี้ผมขอเปิดตัวด้วยบรรยากาศแบบข้างๆก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะ เข้าไปขอพระคุณเจ้าไม่รู้จะเข้าได้ไหมนะพระคุณเจ้าไม่อยู่ก็คงจะเข้าทางโบสถ์ไม่ได้นะครับ อันนี้หลวงพ่อเดี๋ยวเข้าไปกราบนมัสการกันบรรยากาศดีนะผมว่านะแต่ว่าผู้คนน้อยมากไม่มีเลยดีกว่านะครับมีเอกนี่แหละ ก็อาจจะเป็นเพราะว่านะครับในเรื่องของจุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับอาจจะมีในเรื่องของวัดไผ่โรงวัวเป็นหลักเลยแล้วก็มีอีกหลายวัดมากมายนะครับเต็มไปหมดเลยที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวไปทางนู้นหมดนะแต่จริงๆตรงนี้ผมว่าสงบงบร่มเย็นนะ ถ้าใครเป็นสายสงบร่มเย็นไม่ต้องการคนพลุกพล่านนะครับแต่ว่าบรรยากาศชิลๆแบบเนี้ย ผมว่ามาที่นี่ดีกว่ามั้ย ก็ดีนะก็มาไม่ใช่ไม่ที่นู่นไม่ดีนะที่นู่นก็โอเคอะแต่ว่าคนเขาเยอะอยู่แล้วไง แต่ถ้าใครอยากจะโมทนาสาธุมานะครับ นู่นมุ้ยมีปลาด้วยตรงนี้เขตอภัยทานอยู่แล้วนะครับก็ผมว่ามาทางนี้ก็สงบร่มเย็นนะครับมีความร่มเย็นแล้วก็มีความเป็นโอ้โลกส่วนตัวนู่น โอ้วิวสวยกันทีเดียวนะครับ อันนี้เขาจะทำเป็นวิวสวิตเซอร์แลนด์นะแต่ผมว่าผมชอบอย่างนี้นะใครไม่รู้สิผมไม่ชอบคนพลุกพล่านก็อาจจะอยู่ในประมาณนี้ได้อาจจะ อืมความชอบส่วนบุคคลไม่เหมือนกันนะแต่ถ้าจะมา ก็เอ่อมากราบนมัสการเสร็จแล้วก็ถวายปัจจุปัจจัยนิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นการทนุบำรุงสิ่งก่อสร้างต่างๆผมว่าเมื่อกี้ผมเดินอยู่ตรงนู้นก็เริ่ม เริ่มมีการสึกกร่อนแล้วเนาะ ธรรมดานะครับเมื่อเอ่อปัจจุปัจจัยน้อยลงการพัฒนาก็ต้อง เอ่อด้อยลงตามไปด้วยนะ แต่ผมชอบนะอย่างนี้ feel ดีมากเลยติดแม่น้ำท่าจีนด้วย ให้อาหารปลาได้นะใครมีขนมผงปังเอามาได้เลยนะเพราะว่าทางตรงนี้เขาไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับไม่ได้มีเจ้าที่เอาขนมปงขนมปังมาขายนะ แต่เราสามารถเอามาเองได้นะครับแล้วก็ ให้กระทางปลาไปเลยเพราะปลาไม่ไปไหนหรอกมันก็รอเราอยู่นี่แหละเดี๋ยวผมขารอบหน้าผมจะเอามาด้วยทางเดินออกมาก็สวยงาม นี่ แต่ผมชอบแนวนี้ว่ะ มันฟินดี ตรงนี้สามารถไปได้นะก็ซื้ออะไรมากินแล้วก็อาจจะกินตรงนี้ที่วัดได้เลยนะแต่ว่า ช่วยเอากลับไปด้วยนะครับ มานั่งมานั่งกันนะครับเออ มานั่งกันต้องการความสงบนั่งดูปงดูปลากันอย่างนี้นะครับต้องการความสงบแล้วก็มาคุยกันนะครับ เสวนาธรรมกันตรงนี้ได้นะครับแต่แพตรงนี้ผมยังบอกก่อนนะครับว่ายังไม่น่าจะลงไปได้นะยังขาดการทำนุบำรุงอยู่นะครับจริงๆถ้ามันดีกว่านี้นะขอเป็นกระบอกเสียงแล้วกันนะครับตรงนี้เห็นนะเหล็กเหลือกมันเริ่มมันเริ่มชุดชำรุดแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ ยังไม่ขอเดินไปดีกว่านะครับโอกาสเสี่ยงสูงตกไปก็อาจจะ ไม่ค่อยจะดีแน่นะครับ โอเคขอเป็นกระบอกเสียงแล้วกันนะครับใครใครอยากจะมาอยู่ในเรื่องของการความสงบเงียบนะ พาญาติญาติมาเป็นหมู่คณะแล้วก็มานั่งคุยกันนะครับจะดีกว่าไปคุยกับคนอยู่ที่อยู่ที่วัดคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ จริงๆนะ คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับวัดที่เป็นวัดใหญ่จริงๆเราคุยกันแอ้งเอาว่าคนเดินผ่านถ้าถ้ามาอย่างเงี้ยมามาเสวนากันนะครับมาคุยกัน ผู้ใหญ่มาคุยกันนะเด็กอาจจะไม่ happy ก็ได้นะครับ <laughs> แต่น่าจะเป็นวัยกลางคนขึ้นไปแล้วนะน่าจะ work กว่านะครับ ก็เดินดูทิวๆธรรมชาติโยนอาหารปงอาหารปลาให้ตรงนี้นะได้เลยนะครับ น้องๆเขาก็รออยู่นะ รอ รออาหารให้เขาอยู่นะครับไป อ้าวอันนี้พระอะไรเนี่ยพระ อุปอุปคุตนะครับใคร พอจะทราบรายละเอียดก็คอมเมนต์บอกได้นะพระอุปคุตนะมา อ่ะมาดูกันนะครับสาธุสาธุ อ่าองค์จะแหงนขึ้นหน้าผมก็ไม่แน่ใจนะใครมีประวัติมีความรู้ก็เรียนเชิญนะครับเพราะว่าอะไรนะ รูเซอร์อ๋ออันนี้เป็นหมายถึงว่าตัวตัวตรงนี้นะแต่ว่า องค์พระนี่ผมไม่แน่ใจคาถาพระอุปคุตพระอุปคุตโอเคใครมีข้อมูลก็เรียนเชิญนะครับบอกด้วยนะครับอ่ะ ผมขอไม่เข้าไปลึกมากนะครับ มา เดี๋ยวเราไป ตร่อมตร่อมออกไปทาง นั่นดีกว่านะครับออกไปทางซ้ายมือทางนู้นไป เนี่ยถ้าใครเอาอะไรมาทานได้นะแต่ขออนุญาตเอากลับไปด้วยนะ เขาก็ไม่มี เจ้าหน้าที่ดูแล อย่างทั่วถึงนะ แต่เป็นวัดที่สงบเงียบนะ เออวัดสงบเงียบจริงๆนะครับ มีเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ตรงนี้นะเจ้าแม่ตะเคียน ใครอยากได้เลขได้โชคก็มากันแล้วกันนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทางนี้ อันนี้น่าจะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะศาลานะ ศาลาหลักนะครับเดี๋ยวผมข้ามอ่ะพักไปเลยดีกว่า ถ้ากล้องไม่ชัดยังไงก็ขอกลับประทานอภัยด้วยนะครับมาเขาไม่ได้เตรียมตัวผมแต่ผมว่าสวยนะ เออพอนงผนังเขาก็ทำดีนะเนียนอยู่นะครับ มาใครเป็นสายบุญนะครับต้องการต่อบุญต่อกุศลนะหรือว่าอยู่ไม่ได้ไกลมากมายอะไรนะครับก็เรียนเชิญนะครับ เข้ามาเลยนะครับวัดท่าเจดีย์นะ สาธุสาธุน้องกันนะครับ โอเค ไปครับบอกก่อนเป็นคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับคือว่าถ้า คนน้อยๆอย่างเงี้ยอย่าพยายามไปจุดธูปจุดอะไรข้างในนะครับเพราะว่าอาจจะไม่มีเจ้าหน้าที่เขาดูนะ เดี๋ยวเกิดฟืนไฟอะไรขึ้นมานะครับไม่เหมือนวัดที่ว่าคนพลุกพล่านหรือมีเจ้าหน้าที่ดูนะอันนั้นจะมีการป้องกันเหตุได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรากราบนมัสการด้วยใจนะครับ แล้วก็ อ้อมดูนู่นดีกว่าไป อ้อมดูนะ เนี่ยสงบจังนี่เนี่ย เราชาววัดท่าจีนนะครับยินดีต้อนรับนะวัดท่าเจดีย์นะยินดีต้อนรับนะครับ อืมอันนี้ก็จำลองมานะครับจริงๆก็เขาก็อยากให้มีความสวยงามนั่นแหละให้เด็กๆได้มาด้วยนะครับให้มาชมมาถ่ายรูปอะไรกันกะการเป็นแทนแลนด์มาร์กแหละแต่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะเหตุผลคนใดนะครับคนถึงไม่นิยมมานะ แต่ผมว่าสวยนะอันนี้เป็นของอะไรเนี่ย ออสเตรเลียเออใครเข้าใจความหมาย หลวงพ่อทันใจนะครับ อ่ะ ถ่ายจนแบตเตอรี่หมดไปเลยนะครับ หลวงพ่อทันใจ เนี่ยจะติดแม่น้ำท่าจีนเลยนะ ไปเดี๋ยวเราอ้อมทางอุโบสถไปนะครับ ท่องทางโบสถ์ไปนิดนึง นี่น่าจะเป็นเจดีย์ที่ว่าของการ มีการนำพระสารีริกธาตุนะครับมาบรรจุอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวผมไปอ่านให้ดีกว่านะครับเห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้นะ เดี๋ยวไปอ่านอีกทีตอนนี้ผมเข้าไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ผมแอบมองเธออยู่แล้วนะจะเข้าไปแล้ว อย่างเข้าใจนะครับว่าเขาก็ต้องมีการล็อกไว้นะครับ เพื่อไม่มีเหตุอันควรนะใครไม่มีกิจก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับแต่ถ้าผมขอเข้าไปได้ก็ ดีนะครับถ้าเข้าไม่ได้ก็ขอความขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าอาจจะมีแม่คุณเจ้ามาคอยเปิดประตูให้นะ อืมพระธาตุอินแขวนพม่าอันนี้ของพม่าพระธาตุอินแขวนพม่า มายังไงวะ อืมอ่ะแล้วแต่นะ ตามนี้เลยนะครับ ก็ติดกับแม่น้ำเลยนะครับผมว่า ถ้ามันไม่ร้อนอากาศที่เอกมาเนี่ยมันไม่ร้อนนะผมว่าก็น่าเดินอยู่หรอกแต่ถ้าร้อนอาจจะไม่แฮปก็ได้ อืม อันนี้สิงคโปร์ <laughs> ตีตัวนี้สิงคโปร์แน่เลย ฮะใช่ไหม เออ ฮะเดินอ้อมไปดูดิ ทางนู้นอะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นสิงคโปร์ดิ อ่า อันนี้อะไรเบลเยียมเหรอครับนี่เบลเยียมใช่ไหม ใครรู้คอมเมนต์ผมบอกหน่อยนะอันนี้เบลเยียมเนี่ย อะตอมิกเหรออะตอมิก อะตอมิก เบน อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกว่ะ อ่ะ อันนี้คือภูเขาเทือกเขาเอวอ๋อ เอาเอาเอวเขาเอว เราเอวตามเขาหน่อยนะครับเขาพยายามให้เป็นเทือกเขาเอวอยู่นะ เราก็เอวตามเข้าไป โอเค วิวก็หาไม่ยากนะครับข้ามมานะ มันจะเป็นถนนหลักอยู่แล้วนะครับกด จี พี เอส มาก็อยู่ติดถนนแล้วเข้ามานิดเดียวนะครับ ติดแม่น้ำท่าจีนเลย สงบนะผมว่าเป็นวัดที่สงบมากเลยสงบเงียบดี อาจจะเป็นว่าความสงบมันอยู่ที่ผู้คนนะผู้คนน้อยก็เลยดูสงบแค่นั้นเองนะครับ แต่ก็เข้ามานะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะกราบนมัสการแล้วก็เยี่ยมชมได้นะแต่องค์พระสองรูปข้างบนนู้นเป็นองค์พระประธานใหญ่ๆอันนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะน่าจะอยู่ที่เกิงเรื่องของปัจจุปัจจัยนะ ผมจะพยายาม ขออนุญาตขึ้นไปข้างบนได้ไหมไม่รู้นะพยายามจะไปถ่ายข้างบนนู้นสุดๆข้างบนนู้นเลยให้นะครับ ตรงนี้โบสถ์ก็เดี๋ยวขอลุ้นอีกทีหนึ่งไป ไปครับ ไปถ่ายรอบๆก่อนนะครับเสร็จแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงยังไงนะประวัติเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีไปยุ อ่ะประวัตินะครับไหนๆก็ มาเยี่ยมชมแล้วนะครับ เป็นวัดสงบเงียบนะครับใครที่ ต้องการมาชมอะไรปลีกวิเวกนิดนึงนะมาเสวนาธรรมหรือว่ามาคุยกัน เรื่องอะไรต่างๆแล้วแต่นะวัดอาจจะไม่ได้มีผู้คนที่เยอะแยะนะครับอาจจะเข้ามาแป๊บนึงแล้วออกไปนะแต่ว่าถามว่าวัดเป็นวัดดีนะวัดสะอาดนะครับน่าจะอยู่ที่การทำกิจ ของสงฆ์นะครับของทางวัดเองนะครับเพราะว่า ก็สะอาดสะอ้านนะ และทางนั้นก็จะจะมีแม่น้ำแม่น้ำนะครับก็สามารถไปชมวิวแล้วก็อย่าลืมนะ ติด ถ้าดูช่องเอกอยู่นะติดอาหารพวกขนมปงขนมปังไว้ให้ปลาด้วยก็ดีนะครับก็ เป็นทานไปนะครับปลามันจะได้รู้ว่าจุดนี้มันอยู่ได้นะเดี๋ยวมันจะได้ไปออกไปข้างนอกนะครับหากินข้างนอกเดี๋ยวโดน เบ็ดเหวี่ยง จะกลายเป็นบาปเราอีกนะครับช่วยช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะ ไหนๆก็มาแล้วครับมาชมประวัติกันนิดนึงนะครับ อ้อมจากวิหารมาทางนี้นะครับ อืมก็ระวังลื่นนิดนึงนะฝนฟ้าช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับอ่ะประวัติเลยผมอ่านเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับเอาสั้นๆได้ใจความนะครับตอนนี้ก็มีการบริจาคนะครับได้แก่ นะครับลูกหลานนะครับคุณยายบ๊วยนะครับได้แก่คุณแม่ร้วนชิดเชื้อนะครับและคุณ แม่ฟูใจธรรมนะครับคุณเอื้อน พินิจการนะแล้วก็คุณเสน่ห์แก้วสะอาดนะครับได้มอบที่ดินนะน่าจะร่วมกับบริจาคนะครับหกไร่สองงานนะครับแล้วก็สามสิบแปดวา บอกคร่าวๆนะครับไม่ได้เจาะจงละเอียดมากนะแต่ว่าก็ต้องบอกกันนะครับวัดวาไม่ได้โผล่ขึ้นมาเองนะครับต้องมีการบริจาคที่ดินเป็นทานให้วัดก่อนครับเพราะว่าคนอย่างนี้ก็คือคนที่เขามีบุญกุศลนะครับเพื่อเป็นการต่อยอดให้กับตัวเองในภพหน้านะใครมีอะไรก็เราเป็นคนไม่ค่อยมีตังก็ปัจจุปัจจัยเล็กๆนิดๆนะครับคนละยี่สิบสามสิบบาทผ่านมาก็แวะมาแล้วก็หย่อนกระปุกก็อะไรครับเป็นการช่วยเอ่อเป็นการทนุบำรุงวัดนะครับ ตามหลักนั่นแหละครับทุกที่นะครับถ้าไม่มีการทนุบำรุงวัดวัดก็ต้องเสื่อมสภาพไปนะเพราะว่าไม่มีปัจจัยในการดูแล เรื่องปกตินะ ที่ดินน่าจะประมาณนี้ตามแหล่งนี่เลยนะ นี่ตามนี้นะอันนี้น่าจะเป็นที่ของวัดนะครับที่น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 ี่เออตรงนี้ตรงนี้นี่นี่คืออาณาเขตนะ อาณาเขตเดี๋ยวผมจะพาไปทางนู้นทางนู้นนะครับก็คือฝั่งนี้พอเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ทางแถวแถวนี้เออที่หนึ่งนี่แหละ ที่หนึ่งนะเดี๋ยวเราผมจะพาเลาะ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 ทางนู้นไป พาขึ้นไปตรงนู้นนะเดี๋ยวก็ไปปิดเทปข้างบนเลยนะครับ ฝนฟ้ามันก็ไม่ค่อยดีนะเข้าใจนะครับว่าการเดินทาง ของ เอ่อญาติโยมอาจจะค่อนข้างจะ ติดขัดมีความลำบากนิดนึงนะ อืม ใครสะดวกก็มานะครับแต่ว่าเงินปัจจุปัจจัยทั้งหมดนะครับในการสร้าง ตัวของตัวโบสถ์เองนะเมื่อกี้อ่านคร่าวๆมาครับเพราะว่าเป็นเรื่องของการ บริจาคของทางขสมกนะของทาง ขนส่งมวลชนเขานะครับ เป็นการท่องเที่ยวของทางขนส่งมวลชนเขาก็จะมีเรื่องของการไปวัดนู่นวัดนี่วัดนู่นนี่ก็รวมมาแล้วก็มาจากนะครับ เพื่อเป็นการสร้างโบสถ์นะของทางวัดทางนี้นะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะทางขสมก ถูกวะ ถูกนะขนส่งมวลชนนะขสมกอืมนะไป เชิญครับเรียนก็มี รีวิวประมาณนี้นะ เมื่อกี้ผมเห็นรถเข้ามาแล้วเขาออกนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของอันนี้ก็คงในเรื่องของความเป็นจริงของหลักของทางโลกเลยนะครับว่าไม่มีคนในวัดมากเท่าไหร่เนี่ยคนบางทีเขาก็เขินๆนะไม่กล้าจะลงมาหรือว่ามากราบนู่นกราบนี่นะครับ เข้าใจครับ มันเป็นเรื่อง อย่างแท้จริงนะ แต่ผมว่าเป็นวัดที่ดีนะวัดสะอาดสะอาดร่มเย็นนะทำไมไม่มีคนเข้ามานะ ก็เป็นกระบอกเสียงแล้วกันครับใครสนใจก็อยู่ในละแวกนี้หรือว่าผ่านมาผ่านมาก็เรียนเชิญนะ เข้ามากันนมัสการแล้วก็หยอดตู้หยอดอะไรก็เป็นที่เรียบร้อยนะ ห้องนงห้องน้ำทางนี้นะครับอันนี้เป็นตุปัจจัยของทางญาติโยมอีกเช่นกันนะครับ เขาว่าเน้นเรื่องของความสะอาดนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะครับและโซนฝั่งทางขวามือนะครับยังสร้างไม่เสร็จเป็นที่แน่แท้นะ ก็ หมดโควิดหรือว่าอะไรก็เพิ่งจะเริ่มมีการบูรณะก่อสร้างก็เริ่มเป็นจริงประจังรอ เอ่อทางญาติโยมนะถวายปัจจุปัจจัยนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่มีงานงานบุญประจำปีแต่ช่วงนี้ก็หลายวัดนะครับไม่มีงานบุญประจำปีครับ มากี่เดือนกี่ปีแล้วครับเพราะเงินหลักๆมันเป็นของทางญาติโยมล้วนๆเลยนะแล้วพอถวายตอนช่วง เอ่อเป็นเทศกาลประจำปีเนี่ยปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นงานบุญใหญ่แต่ตอนนี้พอมาติดโควิดมานะ สามสี่ปีเนี่ยหายเงียบกิ๊บทุกวัดนะครับผมไปวัดไหนก็เขาก็บอกจุดเดียวกันนะครับเพราะว่า ยังไม่มีการเริ่มงานใหม่แค่นั้นเอง ไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนู้นนะครับ จุดตรงนู้นห้องน้ำอย่างนี้นะสะอาดนะ พื้นที่ไม่กว้างครับ เข้ามาเงี้ยก็ไม่หลงผมพาไปทางนู้นเลยเดินไปชิวๆเลยนะครับ ก็ขึ้นไปเสร็จแล้วก็ไปปิดเทปข้างบนนะ ผมจะพยายาม ไปตามหาหลายๆที่ให้ดูอีกนะครับวัดวามีเยอะแยะมากมายนะ กด subscribe นะฝากช่องผมด้วยนะครับใครที่กดซับ หนึ่งพัน แล้วนะครับคนที่อยู่ใน หนึ่งพัน นะตอนนี้มัน หนึ่งพัน กว่าแล้ว ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ช่วยเป็นกระบอกเสียงนะช่วยแชร์แชร์ต่อๆกันไปนะครับมันเป็นบุญกุศลของตัวท่านเองด้วยนะครับแล้วก็ทางคนที่ได้ดูข้อมูลเขาก็เป็นบุญกุศลของตัวเขาเขาก็แชร์ต่อกันไปนะครับ เอกถ้าสมมุติว่านะสมมุติถ้ามันมีในเรื่องของงานบุญงานอะไรตรงนี้เข้ามาคอมเมนต์บอกนะถ้าผมไปได้นะ ถ้าไม่ติดขัดในเรื่องของการเดินทางมากมายแล้วก็จะพยายามไปนะไปถ่ายให้ทุกที่ที่ดูนะตอนนี้เดี๋ยวประมาณสิ้นปีนะครับทางด่วนมันจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มขยับขยายได้แล้วนะมันทางมีกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีอยุธยาผมก็ไปมาหมดแล้วนะแต่ยังเก็บไม่หมดหรอกทุกวันหรอกแต่ก็พยายามจะไปให้มันกว้างขึ้นนะครับเพื่อเป็นการ แบ่งแบ่งแบ่งโซนความเจริญหมายถึงว่าความรู้ ให้กับทางลูกช่องของเราด้วยนะครับว่าจุดตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นมีความสวยงามตรงไหนวัดไหนสวยงามวัดไหนอะไรอย่างนี้เป็นแต่ไม่ใช่วัดไม่สวยงามเอกไม่ไปนะอย่างวัดนี้เป็นวัดที่ไม่ได้มีความคึกคืนอะไรนะครับเอกก็ต้องมานะเพราะเป็นการถ่ายทอดเพื่อนำเสนอให้กับ ศาสนิกชนเขาได้รู้นะว่าวัดวาอารามก็มีจุดตรงนี้นะที่มันน่าสนใจนะ เออมีน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเป็นวัดสงบเงียบด้วยนะครับ อ่ะถ่ายลงถ่ายรูปตรงนู้นก็ได้นะ มาส่งเซลฟี่เสร็จแล้วเออก็อนุโมทนาบุญนะครับคนละนิดคนละหน่อยนะแล้วจะไปต่อบุญกุศลที่วัดไหนต่อก็ตามสบายเลยนะครับแต่ตรงจุดนี้ผมเรียนลุ้นก่อนนะไม่แน่ใจผมจะขึ้นไปได้ไหมนะ อาจจะมีการคล้องแจหรือเปล่านะ เป็นพระมหาเจดีย์เก้ายอดนะครับตอนนี้เฉลิมพระเกียรตินะครับของ พ่อเรานะครับพ่อหลวงเราเนี่ยเองนะครับ ไปลองขึ้นไปดูสิไม่ได้ก็ไม่ได้นะถ้าขึ้นได้ก็เดี๋ยวผมไปปิดเทปข้างบนอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ดินส่วนมากก็เป็นที่ดินของชาวไร่ชาวนาเนี่ยนะครับที่บริจาคให้นะครับกับทาง ทางวัดนะแล้วก็บอกก่อนนะครับผู้บริจาคก็มีเจดีย์สาม สามเจดีย์นะครับอยู่ตรงท้ายตรงตลาดนั่นนะไอ้ท้ายตรงแม่น้ำนั่นนะครับเขาจึงเรียกว่าเป็นวัดท่าเจดีย์นะครับอันนี้บอกก่อนนะครับก็เป็นชื่อตามที่ผู้บริจาคเขาให้มานั่นแหละนะเข้าได้นะครับไป เราขึ้นไปปิดเทปข้างบนดีกว่านะครับอันนี้มีความปลอดภัยนะครับเอกก็เลยพาขึ้นมานะ แต่ทางแม่น้ำถ้าตรงแม่น้ำท่าจีนที่เป็นแพนั้นอันนั้นไม่มีความปลอดภัยนะครับเอกก็ไม่สามารถจะพาเราข้ามไปได้แล้วเขาบอกว่าอย่าพึ่งลงไปนะครับ ให้มีการอ่ะต่อครับแบตเตอรี่งอแงแล้วครับผมปิดเทปตรงนี้เลยนะครับ ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เอกด้วยนะครับเป็นกระบอกเสียงให้นะครับตรงนี้อยู่ที่ องค์พระใหญ่ๆเลยนะครับอ้าวนี่นี่นี่ หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดฝั่งนู้นหรือเปล่าอ่า แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะ แต่องค์ใหญ่มากๆเลยนะครับ อ่าบรรยากาศก็เห็นเห็นนะครับว่าเป็นชาย การทำนานะเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นมหาภัยของการน้ำท่วมนะครับทำให้การทำนงทำนามันก็เกิดความเดือดร้อนกันไปทั่วเลยตอนนี้เข้าใจเลยนะครับ เออเห็นอกเห็นใจกันนะครับ โอ้โหใหญ่มากเลย บรรยากาศแบบบ้านๆเลยนะครับ ติดถ้ามีถ้าตรงนี้เป็นท้องท้องนาที่เป็นมีความเจริญหมายถึงว่าเจริญในเรื่องของไม่มีน้ำแล้วเนี่ยจะดีมากเลยนะครับเป็นสีเขียวล้วนๆเลยจะสวยงามดีไปปิดเทปเลยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เอกด้วยนะครับเพื่อเป็นกระบอกเสียงอีกหนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็ถ้าเราจะช่วยแชร์ไปก็จะเป็นบุญกุศลต่อให้สำหรับคุณนะครับคลิปหน้าไปไหนนะครับ ไปวัดไหนหรือว่าไปเที่ยวไหนนะครับก็เดี๋ยวจะมีการแจ้งเตือนมานะครับหรือจะบอกใน อี พี ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับว่าสะดวกตรงไหนตรงไหนบ้างนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันนะครับน้ำทงน้ำท่วมอะไรหรือว่าฝนตกอะไรก็ พยายามดูแลสุขภาพตัวเองให้เป็นหลักนะครับแล้วก็ห่วงใยนะครับลูกหลานที่อยู่ทาง สมรภูมินะครับ ของทางอิสราเอลนะครับยังไงก็ เสียใจกับผู้สูญเสียด้วยนะครับเอกก็จะแผ่บุญกุศลแล้วก็ทำบุญให้นะครับไปคนไทยก็ได้จะกลับกลับมานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเขานะไปโย
Okay, okay, I'm rolling, I'm riding, roll, rolling, ride, I'm flexing while driving, roll, rolling, ride.
Premium Beat dot com.
You know when I come through, roll, rolling, ride. There best be no problem, roll, rolling, ride, ride, roll, rolling, ride, okay, roll, rolling, ride,
Premium Beat dot com.
roll, rolling, ride, okay, roll, rolling, ride.